ขออนุญาตเปิดเปิดเปิด โอเค
จะดีกว่าไหมครับถ้านาฬิกาของคุณสามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้
เปิดแชท
ใช้อ่านข้อความได้ ใช้ออกกำลังกายได้
รีบๆมาแล้ว โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านและกราบสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ทุกคนนะครับถือโอกาสนี้กราบสวัสดีทุกท่านและกราบสวัสดีล่วงหน้าท่านที่ยังไม่ทันเข้ามาหรือเข้ามาทีหลังนะครับต้องขออภัยถ้าไม่ได้ทักทายท่านใดเป็นพิเศษนะครับสวัสดีครับ รีบๆเข้ามา เดี๋ยวเรารอกันอีกสักแป๊บก่อนนะครับ เอ่อ มาช่วงช่วงแรกของวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องอะไร มีคลิปอะไรเด็ดยังไง เอ่อ วันนี้เจอเจ้าปู่ตอนกลางวันใช่ครับ เจ้าปู่ขาสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะแม่ปากหวานมาเลยฮัชยะวัยยะ เอฟ ซี พอตอสวัสดีนะครับสลามอะลัยกุม เอ่อแล้วก็ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งแล้วกัน วันนี้มีทีเด็ด ช่วยดูหน่อยว่าคลิปนี้มันตัวอะไรกันแน่ <coughs> มันตัวอะไรกันแน่ ช่วยดูชัดๆ เอ่อให้เซิร์ฟก่อน <coughs> มันตัวอะไรอ่ะ มันตัวอะไรอ่ะ โอ้มันตัวอะไรอ่ะ เห็นชัดไหมครับถ้าเห็นไม่ชัดเอามาทางนี้ เห็นป่ะ เห็นป่ะเนาะ โอ้ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เอ่อ อีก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 รูปนึงนะอีกรูปนึง หากัน รูปนี้รูปนี้อ่ารูปนี้ เหมือนปะยานไหม ถ้าดำถ้าดำนิดนึง เหมือนอีปะยานเลย ถ้าดำอีกนิดนึงเหมือนอีปะยานเลย มองไม่เห็นเลยเหรอนี่ ถ้าดำอีกนิดนึงเหมือนอีปะยานเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปอีปะยานมา เดี๋ยวเปรียบเทียบเปรียบเทียบ อยู่ไหน เธออยู่ไหน เอารูปอีปยานไม่ได้อยู่ในนี้นี่หว่า ลบทิ้งไปแล้ว คือถ้ามันมืดอีกนิดเนี่ยมันอีปยานเลยนะเนี่ย ตัวเฮีย ต้องรีบๆมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูตัวเฮียมันเต้น จะว่ากะหรี่ปั๊บเต้นก็ได้ใครจำท่าเต้นกะหรี่ปั๊บได้หรือเปล่าวันนี้เปิดเผยท่าเต้นกะหรี่ปั๊บนะครับ เดี๋ยววันนี้จะโชว์ท่าเต้นกะหรี่ปั๊บทรงแหลออกมาแล้วนะครับทรงแหลออกมาแล้ว โอ้ยกูคิดถูกที่กูไปที่กูไม่กินนมบูดเนี่ยกูคิดถูกจริงๆเลยอ่ะ มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆอยากเปิดแล้วเนี่ยอยากเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยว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  ห้วยคือมาซ่าแท้อีกหานาทีบ่มาค่อยเปิดแล้วเด้อเนี่ย อีกหานาทีบ่มาค่อยเปิดแล้วเด้ ฟังเสียงก่อนแล้วกันเอาฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อน